สวัสดีครับ FC น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนช่างศิลป์นะฮะ มาดูต้นยางต้นนี้หน้าตายนะครับ ต้นนี้เป็นยางหน้าตายระดับสูงสุดนะฮะระดับมหาลัย คือเขาเรียกตายนึ่ง ตายสนิทสิทธิ์สายหน้านะครับ คือตายอย่างเงี้ย ต้องสร้างเปลือกแล้วแตกออกนะครับ สันนิษฐานว่าโซนนี้มันเป็นโซนต่ำนะ น้ำขังตลอดปี แล้วก็อาจจะติดเชื้อรานะครับ ก่อนที่เขาจะหน้าตาย แล้วก็ได้พ่นรักษานะฮะ พ่นโดยปกติแหละ พ่นทุกต้นนั่นแหละแต่ไม่ได้กรีดนะพอเรา จิ้มดูแล้วมันออกน้อยเราก็ไม่ได้กรีด อะไรอะ เหล็กไหลเปล่าเมื่อกี้ <laughs> อยู่ตรงนี้นะครับ คือพ่นดูแล้วพ่นตลอดนะครับแล้วก็จิ้ม ไม่ได้จิ้มนานแล้วนะแต่เคยจิ้มแล้วก็พอมีน้ำแต่ มันยังไม่เยอะนะฮะ คือตายระดับ 10เนี่ยจิ้มอยู่แต่ยังไม่ได้กรีดนะฮะ แต่ปีต่อไป อาจจะได้กรีดนะฮะปีนี้ใส่ปุ๋ยใส่อะไร ปีนี้แหละครับอาจจะได้กรีด ต้นใหญ่มากนะครับเนี่ยเขาสอยหานะครับ เดี๋ยวจะ การจะเลือกจุดกรีดแล้วก็ต้อง ดูตรงที่มันอ้วนๆอย่างเงี้ยนะครับ ต้นนี้เป็นยางหน้าตายระดับสูงสุดก็คือแบบ ยังไม่ได้สร้างเปลือกออกมาด้วยนะนี่สร้างเปลือกแล้วนะ ก็ต้องกรีดตรงที่เปลือกใหม่ที่เขา สร้างออกมาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยสร้างแตกเปลือกแตกออกแล้วเนี่ยนะ เป็นพื้นที่ต่ำๆชุ่มน้ำเนี่ยก็ต้อง อันตรายอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากหน้าตายเพราะยาเร่งแล้วอ่ะ ก็หน้าตายเพราะว่าพวกเชื้อราอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย แนวโน้มที่ดีนะครับเปลือกแตกเปลือกร้าวอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็สวยนะ กรีดตะปุ่มตะป่ำเนี่ยตรงอ้วนเนี่ยต่อแผลเก่าเลย ไม่เหลือ เยอะ เนี่ย แตกเงี้ยดีครับ แตกจากการพ่นน้ำหมักรักษาเนี่ยดี แต่เราต้องดูว่าตรงไหนที่มันอ้วนๆด้วยนะ ต้นใหญ่ๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไป กรีดยาวๆอะไรให้มากน้ำยางมันเยอะอยู่แล้ว ถ้ารักษาหายนะ ฉีดน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นเนี่ย การันตีที่ 90% นะโอ้ขนาดข้างบนยังแตกออกมาเลยเห็นไหม แสดงว่าแบบ เป็นเยอะนะ เป็นเยอะต้นนี้ เยอะมาก เราก็จะหาจุดที่มัน เรียบๆนูนๆนะ ตรงนี้น่าจะได้เนี่ย ตรงเรียบๆแล้วก็นูนๆ เรียบเรียบนูนๆอ่ะ เรียบเรียบนูนๆเอาตรงแผลเก่านี้ก็ได้เห็นนูนๆนะหนุกๆนูนๆนะ จิ้มดูเลยนะครับ ตรงใต้แผลเก่านี่แหละ ไม่เลือกหานะครับ อยู่ลึกครับ มีแต่อยู่ลึก เนี่ยเห็นไหมเยอะด้วย มีแต่อยู่ลึก ก็ต้องกรีดให้เป็นนะครับ คนกรีดอ่ะต้องกรีดเก่งอ่ะ กรีดดูแล้วน่าจะได้นะกรีดตรงเนี้ยชึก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  มีน้ำยางแล้วล่ะครับเนี่ย ขนาดหน้าแล้งนะวันที่1 มีนา68นะครับ เนี่ยน้ำยางออกมาแล้ว จิ้มเข้าไปอีกดอกหนึ่งก็ถึงชั้นน้ำเข้าไปอีก ถึงเนื้อเยื่อเจริญเข้าไปอีกนะครับ เกือบถึง ประมาณนั้นแหละพูดไม่ถูกเพราะผมกรีดยางไม่เป็นเอาเป็นว่าฉีดน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นน่ะการันตี หายทุกกรณีนะครับ 90% แล้วกันเนาะ เนี่ยต้นเนี้ยตายนึ่งตายสนิทสิทธิ์สายหน้าตายแบบต้องสร้างเปลือกออกมาเนี่ย ตายระดับมหาลัย เนี่ยแหละเคยตาย <laughs> ประมาณนี้ครับ ยางหน้าตายตายก็จะประมาณนี้แหละ ก็ โอ้นี่ก็เป็นคืบแล้วนะจากนี่มานี่ก็กรีดโอ้ยได้ทั้งปี ตรงเนี้ยกรีดตรงเนี้ยปีหน้าเนี่ยได้ทั้งปี นี่แหละครับน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นพ่นไปเลยครับบำรุงไปเลยครับดีแน่นอนนะครับผมไหลไหลไหล ไหลจนน่าสงสารอีกแล้วเห็นไหม นี่ขนาดจิ้มประมาณนี้นะ แต่ผิวข้างนอกเนี่ย มัน เนี่ยตายหนึ่งเขาเรียกตายหนึ่งก็กรีดไปเอาเขาสร้างเนื้อใหม่อยู่ชั้นในไปอีกอ่ะคือมันยังไม่แตกก็กรีดไป กรีดชั้นในกรีดเอาน้ำยางชั้นในยิ่งตอนหน้าฝนเราก็บำรุงด้วยปุ๋ยเคมีเติมเข้าไปอีกนะ รับประกัน ระเบิดท่อระเบิดนะครับ ประมาณนี้แหละฮะ นี่แหละครับ เนี่ยเขากรีดไม่มีน้ำยางเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะคนเก่าเขานะ ดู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 มันไหล เห็นไหม เนี่ยเห็นคลิปนี้แล้วก็ลองเปิดใจไปใช้นะครับ ดีแน่นอนนะครับน้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นนะครับ พ่นไปแล้วก็สร้างเนื้อไม้ได้ไวเนื้อไม้ที่เขาสร้างมันก็จะมีน้ำยาง ทุกอนูนะครับเนื้อไม้เขาใหม่นะถ้าให้เขาสร้างเอง บางทีอ่ะเขาสร้างเองได้นะ ถ้าไม่ฉีดน้ำหมักเขาก็สร้างเองได้แต่มันจะไม่มีท่อน้ำยาง ถ้าฉีดน้ำหมักของอาจารย์ต้นเข้าไปด้วยก็คือมันจะมีท่อน้ำยางพร้อมเนื้อไม้ที่มันเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ไหลจนๆเลยนะ ร้อนๆวันที่1 มีนา 68นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับขอบพระคุณนะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลังเลนะครับ ซื้อไปใช้เลยครับ ขวด1 ลิตร399 บาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทาง ขอบคุณสวัสดีครับขอบคุณครับ